สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ มาดูป้าอรนะครับ มาสวนผักป้าอร นี่ยังป้าอร
เดี๋ยวเอาเสียมมาถอนหญ้าก่อนหญ้าขึ้นเนี่ยหญ้าตรงเนี้ย หญ้าขึ้นเยอะ เสียมเห็นด้ามเสียมบ่ แม่เห็นเสียมอยู่บ่ล่ะ ย่างหาเสียมเอ้ยเนี่ย
อันนี้ซักอยู่เดี๋ยวผมแม่เสียง
เสียมมาซับอันหญ้านี่นะหญ้า อีหยังก่อนอันนี้น้ำนี่นะ
ซักอยู่นี่ผมแม่น่ะเสียง บ่แม่นลักไม้
มันมีผักมันมีเบี้ยเขาอีตูค่ะมัน ถอนหญ้า
เคี้ยวก็บ่ได้เท่าผักนี่ เคี้ยวก็บ่ได้ผักนี่มันแข็ง
บ่
เขาแค้วหมดลวกกิน
เจ้าสิไปเกี่ยวอีหยังเกี่ยวไปหยังอีหยังมัน
ต้มเนาะลวกกิน ลวกกินเนาะ
บ่ ถอนหญ้าออกจาก
ดูป้าอรถอนหญ้าออกจาก เนี่ยต้นหอม ยาพาก็กำลังเก็บพริก
เออไปถ่ายเอายาผ้าน้ำแน่ให้ FC มันเห็นน้ำแน่ FC ลุงเพชร FC ลุงเพชร ชาแนล ย่าพากำลังเก็บพริก อันนี้เป็นหอม
ป้าอรก็ถอนหญ้าออกจากต้นหอม
ก็ ถอนหญ้าแล้วก็จะเอา นั่นมาใส่ปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยงามปุ๋ยงาม ก็จะเป็น ขี้วัว ขี้วัวมีอยู่ ก็จะมาโรยๆนะถอนหญ้าก่อน น้องแหม่มหาให้อยู่บ่นั่น
หาอยู่บ่เห็น
หาเสียม นี่นะเสียมา ซอกออกนี้มันใส่มือดึงบ่ได้มัน
นี่ ยายไม่ได้ไปหา
ใส่มือดึงบ่ได้ มันมีหนามนะ หนามอันยังก็เข้าห้องหญ้ายังก็
ทิ้งกับแกะ
หญ้าอันยังก็
มันจะรับ ตีนกับแกะเขาเอิ้น
นา อันหญ้าอัน ยมราช
มันจะลาบมันจะลาบ
เออหญ้ายมราช
ตีนกับแกบ้านคอยเอิ้น
ห้องบ่คือกันเนาะ
บ้านลุงเพชรก็เอิ้นหญ้าตีนกับแกนี่สิ มักขนาดนี้เห็นมันหดดิสิ
บ่
ตอนเราไปเยี่ยมมันก็ยุบเลย แดดบ่มีมันก็ยุบพันนี่ เอ้ยถึงแดด
แต่เฮาสูดมันก็ยุบแล้ว
สูนมันยุบ
เจ้าแล้วระบ่ติดอันนั้นเจ้า
แล้ว
คือบ่ไปถ่ายให้คุณ FC เจ้าเห็นแหน่ ช่องเจ้าเจ้าก็ไปถ่ายให้เพิ่นเห็นแหน่แม่เจ้ามาเฮ็ดอิหยังให้ข่อย
ห้อยแล้วยัง ก็แล้วยังถ่ายแม่
บ่
ก็ถ่ายมันเป็นทีละคลิปละคลิป
อ๋อ
โอ้น้ำแม่มเอ็ยังอย่างน้ำแม่มก็ได้ ถ่าย <laughs> มาดูป้าออนถอนหญ้าก่อนนะครับ ย่าพากำลังจะไปหาเสียมให้ป้าออน เพราะว่า แอดแหม่มหาไม่เจอ โอ้ออกดอกออกได้นี่ ฝรั่งกิมจู
เออถ่าย FC เห็นแน่มักซีดามักซีดาเป็นหมากแล้ว
ใช่ล่ะ
อันเด้หมากซีดา พ่อห่อแล้วเด้น่ะ ใหญ่ก็เรียนคิดเลย
นี่บอก
เออ
โอ้ ลูกแรกวันนี้ใช่ล่ะวันนี้ครับฝรั่งกิมจู ป้าออนปลูกไว้นะครับออกลูกแรกแล้วนะเป็นหมากแล้ว
เป็นหมากแล้ว เสียงยังเสียงลมบ่
เสียงรถ
เสียงลม
เนี่ยครับ ออกลูกอะเด้อหมักฝรั่งกิมจูป้าออนปลูกไว้นี่ สิได้กินมากก็ได้นี่ นี่อันนี้ออกหลายได้เลยนี่
รู้
นี่เนาะ นี่ครับโอ้โหนะ ดกเลยนะครับลูกกำลังออกลูกเลยนะครับ ปลานี่แหละป้าออนจะได้กินมักฟิดาปะนี่ มักฝรั่งเศส
โอ้เหี่ยวเบิดละ เปียดอย่างนี้
ถอนทิ่มรถนะ ครับป้าออนได้เสียบมาด้วยบาท โอ้ออกหลายได้มักฝรั่งกิมจูป้าออนนี่ นี่ครับ
แม่เอ้ยหาแนวมาห่อมักซีดากิมจูเนี่ยโอ้พ่อห่อแล้ว
นี่ครับ
ใหญ่ก็เรียนคิดแล้ว
บาทนี้ถึกฝนแล้วมันขึ้นนะได้บาทนี่
เออ
ขึ้นแหละพวกผักนอกผักเน่านี่
งานกับเขาแล้วบัดนี้
งานเข้าเจ้าเลยหญ้าขึ้น
งานเขาแล้วหญ้าก็ขึ้นงานกับเขาป้อนแล้วบัดนี้
งานเข้าป้าออนแล้วหญ้าขึ้นป่านี่เนาะ เสียหญ้าแหละเจ้าบ้านนี่ โอ้คุณอ่ะ ตัดแม่มันสูงก็ได้นี่ ต้นมันสูงแล้วตัดแล้วนี่มันแตกกิ่งแตกยอด เนี่ยเราตัดไว้ต่ำๆมันสิออก เห็นบ่นี่ นี่ครับผลผลิตป้าออนปลูกไว้ ทีนี้มันถูกฝนนะครับมันก็เขียวแล้วครับ นี่ครับกำลังขึ้นเลยนะครับมันถูกฝน โอ้นี่ก็งามแล้วป้าออน งามแล้วยังนี่โกงนี่เจ้านี่ ปลูกไว้นี่เจ้าเอาหญ้าออกได้งามแล้วเลย ดูยาพาเก็บอย่างน้อยยาพา โอ้หอม หอมอันนี้คือเลี่ยงแท้นี่ เก็บแล้วหรือบ่ยาพา เก็บแล้วหรือบ่ อ๋อ ยาพาบอกว่ายังไม่เสร็จนะครับเอาไปไว้ก่อนมันเยอะ มันหลายเนาะ ถึกน้ำฝนแล้วผักป้าอรนี่ เขียวเมื่อไหร่บาทนี่ ฝนเริ่มตกแล้วครับคุณ FC ดูสวนป้าอรย่าพานะครับ แต่ละวันป้าอรกับย่าพาก็มาอยู่แต่สวนนี่ไม่ได้ไปไหน มาเขี่ยเนาะ นี่ก็หอมป้าอรปลูกไว้ โอ้มาเขี่ยนะครับมาเขี่ย แมงเนาะ มาเขี่ยบ่ได้ใส่ยาเนาะ มาเขี่ยตามธรรมชาติบ่มีสารพิษนะครับ ปลอดสารส่วนป้าอรนี่ ปลอดสารพิษ ต้นมะเขือ ดูยาผาได้อะไรบ้างครับ
เอาออกตอนนี้เต็มกระตา
โอ้มะถั่วได้หลายนะยา
เอาตัวมาพริก
ซ้ำนี่แหละหอมพันเอาไปขายนะ
ฮันแล่
นี่มัดซ้ำนี่แหละหอม
เขาไปมัดแล้วก็หอม
นี่ครับต้น
เมื่อวานเขามาถามอยู่ข้างบนดิลก
นี่ก็ซ้ำนี่พอดียายนี่
แม่น ลงหัวแล้วเนาะ
ต้นหอมก็พอดีซ้ำนี่ มันจะเวลามัดขายมันสิงามได้เจ้าแบน
จังว่า
ถ้าต้นใหญ่มันบ่งาม
ฮันเล่ ต้องมันก็ลงหัวผมนะ พอดีนี่ลงหัวเลย
แม่เนี่ยยายพอดีซ้ำ
ต้นปลูกก็หัน มาพริกคือกันเอาไว้มันสุกคักๆมันก็
นี่ครับ โอ้ยหมกพริก
มันหันเน่านะมันเป็นพวกเวบ
แม่นครับ
ต้องเอารุ่นนี้
กินกับส้มซีนส้มปลาด้วยหมกพริกสดแบบนี้พริกเขียว
จังว่าหันเลย
ลุงเพชรเว้าแล้วน้ำลายไหลแล้ว
<laughs> จังว่าเก็บไปก็จะกินกับสมผัก
ครับคุณย่าพาเก็บมา
ก็จะก็กินดิบๆเป็นสิแหละมัน
โอ้ยคักขนาดยายนี่
ถ้ามันสุกมันเน่าเนาะเสีย อีหยังก็บ่ได้สีบ่ได้คุ้ม
มักพริกมันอยาก
แต่สอนเอาผิด
มักพริกมันอยากเปื่อยยายอยู่บ้านคือกันอยู่
ฮันละ
ยายปลูกอยู่บ้านเพื่อก็ได้ เปื่อยคือกัน
เอารุ่นนี้ ก็มีผู้มาถาม
โอ้ยตอนนี้ก็เพชรแล้วนี่
จังว่าหันแรกสิไปลกเอาหอยไปเก็บอีกก่อนบ่ทันเบิด
คุณย่าพาวันนี้ไปเสริมสวยมาอีกนะครับ
<laughs> ผมปกหนาไหล
<laughs> คุณย่าพา
เลยไปเสริมสวยตัว
แอดแมมพาไปเสริมสวยนะพาคุณแม่ไปเสริมสวยครับ
หาเก็บอีกก่อนมันยังบ่เบิด
ยายบอกว่าไปเก็บอีกว่า
เก็บมันเบิดมันเน่า
ยังไม่หมดนะครับ
ที่ได้
เดี๋ยวลุงเพชรก็จะพาไปดู ที่ลุงเพชรต่อ ท่อแป๊บให้ป้าอร ต่อสปริงเกอร์นะครับเดี๋ยวลุงเพชรจะพาไปดูนะครับ ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ไลฟ์หน้าค่อย เอาไว้คลิปหน้าเนาะโอ้ลุงเพชรก็พูดผิดพูดใหม่เนาะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ